สวัสดีครับท่านผู้ชมต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ในช่วงของของขลังพลังใจนะครับกลับมาเจอกันแบบเดิมที่นี่นะครับแล้วก็เรื่องราวดีๆรอที่จะนำมานำเสนอให้กับท่านผู้ชมได้รับชมไปพร้อมๆกันนะครับวันนี้ผมอยู่3คนเหมือนเดิมครับผมก็มีผมเอกรัชพลแล้วก็พี่บกไก่นะครับรวมไปถึงพิธีกรน้องใหม่วันนี้เรานำพามาแนะนำให้กับท่านผู้ชมทุกท่านได้รับชมกันนะฮะนั่นก็คือน้องแอลนั่นเองนะครับสวัสดีครับสวัสดีครับนะฮะ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
น้องแอลนี่เป็นน้องยังเป็นนักศึกษาอยู่เลย
ครับผมครับ
นะฮะก็ยังเรียนอยู่เนาะเรียนอยู่ที่ไหนจ๊ะ
เรียนอยู่อาชีวศึกษานครปฐมค่ะก็
นะฮะตอนนี้
ปวสแล้วค่ะ
อืม
ปวสแล้วนะครับ
ครับผม
ก็จะมาเป็น เด็กเป็นวัยรุ่นรุ่นใหม่
ครับ
ที่จะทำหน้าที่ในการ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะคอยสงสัย
อื
นะฮะเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยรายการของเราเนี่ยนำเอาข้อมูลต่างๆมาเยอะแยะมากมาย
มครับ ครับ
เราจะเล่าอย่างเดียวก็จะรับข้อมูลแต่ฝ่ายเดียวนะฮะก็เลยต้องให้เด็กรุ่นใหม่เนี่ยมาเป็น
อืม
จุดหนึ่งที่จะคอยแบบสงสัยแทน
ครับผมครับ
นะฮะ ในข้อมูลต่างๆที่เรานำมานั่นเองนะครับนะฮะเรื่องราววันนี้เป็นเรื่องที่เกี่ยวข้องกับพุทธศาสนาโดยตรง
ครับ
เป็นวันที่สำคัญที่สุดอันดับหนึ่งเลยแล้วก็ สากลทั่วโลกให้ความสำคัญกับวันนี้
ครับ อืม
นะฮะก็คือปกติแล้วเนี่ยจะมีวันสำคัญอย่างวันมาฆบูชา
ครับ
สากลทั่วโลกก็เฉยๆ
ครับครับ
นะฮะอีกวันหนึ่งก็อาสาฬหบูชาก็เช่นเดียวกันแต่ถ้าเป็นวันนี้แล้วก็ยกให้เป็นวันของวันพระพุทธศาสนาโลกก็ว่าได้
อืม ครับ
นั่นก็คือวันวิสาขบูชานั่นเองนะครับ
อืม
พูดถึงวันวิสาขบูชาน้องแอล
ก็ วันวิสาขบูชาก็
ที่เรียนมา
ที่เรียนมาก็คงจะเกี่ยวกับว่าเป็นวันสำคัญที่พระพุทธเจ้า วันสำคัญที่3วันเกิดขึ้นพร้อมกันใช่ไหมคะก็ทั้งประสูติตรัสรู้แล้วก็ปรินิพพานใช่ไหมคะ
สามอย่างนะฮะ นี่อันนี้ก็คือการเรียนมาในเบื้องต้นตั้งแต่ประถมเลย
คือชาวพุทธเนี่ย
ใช่ค่ะ
นะฮะ
คือถ้าคนที่เป็นชาวพุทธโดยกำเนิดเนี่ย จะต้องรู้ว่าวันนี้เป็นวันที่เกิดขึ้น ถึงสาม
สามอย่างด้วยกัน
อย่างที่น้องพูดไปคือประสูติตรัสรู้ปรินิพพานซึ่งองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเนี่ยก็คือศาสดา
ครับ
ใช้คำว่าศาสดาเป็นศาสดาเอก ของศาสนาพุทธ
ครับผม
ค่ะ
เป็นผู้ก่อตั้งเป็นผู้ริเริ่ม ให้มีศาสนาพุทธขึ้นมาในโลกใบนี้นะฮะแล้ว สามวาระสำคัญเนี่ย ซึ่งชาวพุทธก็ต้องรู้
ต้องรู้
เช่นเดียวกันว่า
นะฮะ
ประสูติหมายความว่ายังไง ตรัสรู้คืออะไรและปรินิพพานคืออะไร
บางคนก็รู้แค่เท่านี้อย่างน้องแอลพอรู้รายละเอียดลึกๆเข้าไปไหมว่าวันที่พระองค์ท่านประสูติเนี่ยมีอะไรเกิดขึ้น
ครับ อืม มีเหตุการณ์
ตรัสรู้มีอะไรเกิดขึ้นแล้วก็วันปรินิพพานมีอะไรเกิดขึ้น
อะไรไหม
นะครับเนี่ยวันนี้เราก็นำข้อมูลมานะฮะบอกให้กับท่านผู้ชมได้รับชมกันได้รับทราบกันนะครับ
ครับ ครับ อืม
นะฮะเริ่มต้นด้วยวันวิสาขบูชา
ครับ
นะฮะก็จะตรงกับวันขึ้น15ค่ำเดือน
อืม
6นะฮะในปีนี้เนี่ยจะมาตรงกับวันที่1มิถุนายน
ครับ
นะฮะซึ่งปกติแล้วเนี่ยวันวิสาขบูชาก็น่าจะอยู่ในช่วงของปลายเดือนในช่วงนี้แหละนะครับนะฮะสำหรับวันวิสาขบูชาเนี่ยนะครับย่อมาจากคำว่าวิสาขปูรณมีบูชา แปลตามภาษาโดยตรงเลยเนี่ยนะครับก็คือการบูชาในวันเพ็ญเดือนวิสาขะก็คือเดือน6 นั่นเองนะฮะวิสาขบูชานั้นก็คือเป็นวันที่สำคัญยิ่งอย่างที่น้องแอลได้พูดไปเมื่อสักครู่นี้ว่า3อย่างด้วยกัน
ครับ
สาม
นะ
อืม
อย่างค่ะ
ก็คือ
ประสูติค่ะตรัสรู้แล้วก็ปรินิพพาน
ประสูติ ปรินิพพานนะฮะ
ครับ
เรามาดูกันอย่างแรกเลยนะครับก็คือวันที่พระองค์ประสูติ
ประสูติ
ถ้าใครที่ได้ดูสารคดี
อืม
นะฮะหรือดูภาพยนตร์ประวัติศาสตร์เนี่ย
ครับ
จะเห็นว่าวันที่พระองค์ท่านประสูติเนี่ยนะฮะ พอท่านกำเนิดมา แตกต่างจากเด็กทั่วไป
ครับ
ก็คือสามารถย่างก้าวเดินได้ถึง7ก้าวด้วยกัน
เดินได้เลยนั่นคือเป็นปาฏิหาริย์
ใช่
นะครับ
เป็นความมหัศจรรย์ ที่เกิดขึ้น
นะฮะ
ครับ
แล้วก็ในระหว่างที่ท่านเดินเนี่ยก็มีดอกบัวนะฮะ
อืม
เบ่งบานรองรับพระบาทตลอด
มาลองที่พระบาทครับ
นะฮะแต่จริงในรายละเอียดเนี่ยนะครับก็คือวันนั้นเนี่ยพระนางสิริมายาซึ่งเป็นพระมเหสีก็คือเป็น
สิริมหามายา
สิริมหามายาเนี่ยนะฮะก็คือเป็นพระมารดา
ครับผม
นะฮะของพระองค์ท่านเนี่ยก็ตั้งครรภ์
อืม
นะฮะแล้วก็ มาประสูติในตระกูลของพระนางตามประเพณีนิยมในสมัยนั้นในระหว่างที่กำลังเสด็จไปแวะพักผ่อนพระอิริยาบถใต้ต้นสาละที่สวนลุมพินีวัน
อืม ก็คือพุทธเจ้าก็เป็นลูกกษัตริย์นั่นแหละนะฮะเป็นเชื้อหน่อเนื้อกษัตริย์นะฮะ
นะฮะ
การทำพิธีอะไรต่างๆเวลาตอนที่ประสูติก็คือประสูติคือการเกิดนะ
นะครับ
ก็จะเป็นพิธีแบบในวังแบบอะไรที่เขาจัดขึ้นนั่นแหละ
นะฮะ
ครับ
นะครับก็ในระหว่างที่พระนางได้ให้ประสูติพระโอรสเนี่ยนะฮะ
ครับ
ใต้ต้นสาละเนี่ยนะก็อย่างที่ผมได้พูดไปก็คือพอประสูติแล้ว
อืม
สามารถย่างก้าวได้ถึง 7ก้าวด้วยกัน
เดินได้
เก้า
หลังจากนั้นก็นะกลับมาเหมือนเดิมเหมือนทารกทั่วๆไป
นะครับ
ครับผม
นะฮะก็เลยตั้งชื่อถวายพระนามว่าสิทธัตถะ
อืม
นะฮะซึ่งแปลว่าสมปรารถนา
อืม
นะครับแล้วข่าวนี้พอแพร่กระจายไปนะคนทั่วๆไปนะฮะก็มุ่งตรงมาเข้าเฝ้า
ครับ
นะฮะพร้อมกับมีโหร
อืมอืม
ทำนาย
ทำนายพระโอรสสิทธัตถะ
นี่นะฮะพยากรณ์ว่าพระราชกุมารนี้เนี่ยจะบรรลุ
อืม
พระสัพพัญญุตญาณ
อืม
นะฮะเห็นแจ้งพระนิพพานอันบริสุทธิ์ยิ่ง
อืม
นะฮะก็คือจะบรรลุนิพพาน แล้วก็เห็นแจ้งในสรรพสิ่งทั้งหลายทั้งมวลบนโลกนี้
อืม อืม
นะฮะและจะเป็นประโยชน์แก่ปวงชนอันมาก
อืม
ประกาศธรรมจักรพรหมจรรย์
อืม
จะแพร่หลาย นะฮะ
อืม
นะครับ ก็
นี่คือคำพยากรณ์
ยังงงอยู่
อืม
ว่าจะเป็นไปได้ยังไง
ทุกคนก็ยังไม่รู้ว่าท่านจะไปเป็นอะไร
นะฮะ
คือ พระโอรสสิทธัตถะเนี่ย นะฮะจะไปเป็นอะไรต่อไปในอนาคต
อืม
ซึ่งโหรก็พยากรณ์ในลักษณะที่ว่าเนี่ย
ครับ
ทุกคนก็ตีความไปต่างๆนานา
ครับ
ว่าต่อไปจะเป็นยังไงนะท่านจะเป็นอย่างไรนะครับ
นะฮะหลังจากนั้นมานี่ก็ยังไม่มีทีท่าว่าพระองค์ท่านจะเข้ามาสู่ทางด้านของ
เพราะท่านก็เหมือนเด็กธรรมดาทั่วไป
การเผยแพร่ได้ ใช่
วิถีปฏิบัติแต่เพียงแต่ว่าท่านอาจจะมีความพิเศษกว่าเด็กคนอื่นคือท่านเป็น ลูกกษัตริย์อะอยู่ในวังอะนะครับก็เรียนสรรพวิชาอะไรต่ออะไรเหมือนนักเรียนทั่วไปนั่นแหละ
อืม นะครับ ครับ
เรียนหนังสืออะไรแต่ก็ไม่ได้มีความบ่งบอกว่าจะเป็นศาสดาหรือผู้
อืม
ก่อตั้งผู้ก่อกำเนิดศาสนาพุทธ
นะฮะวันหนึ่งเนี่ยวันดีคืนดีก็คือว่าพระองค์ท่านเนี่ย
ครับ
ก็ออกเสด็จนี่แหละ
อืมอืม
แล้วก็ไปเห็น
ครับ
ภาพต่างๆของปวงชน
อืม ชาวบ้าน
นะฮะ ชาวบ้าน
ประชาชน
นะฮะ
นะฮะหรือแม้แต่
ว่า
พวกที่อยู่ในวังอ่ะนางสนมอะไรต่างๆนานาครับ
อะไรประมาณนี้นะฮะ ก็นึกเห็นถึงภาพต่างๆทำไมคนถึงมีความทุกข์
อืม อืม
ทำไมคนถึงต้องมี การเจ็บ ทำไมคนถึงต้องมีการตายเกิดขึ้น
อ่า ใช่ ก็เห็นภาพต่างๆนานาของผู้คนทะเลาะเบาะแว้งกันแข่งแย่งชิงดีกันตบตีกันหรือแม้แต่
อืม
ความเป็นอยู่เรื่องของ เขาเรียกอะไรเพศสัมพันธ์อะไรต่ออะไรเพราะ
ประมาณนั้น นะฮะ
คนอินเดียสมัยนั้นก็ การนุ่งห่มผ้าการ
อืม
ฟ้อนลงฟ้อนรำความบันเทิงดื่มน้ำเมาอะไรต่างๆนานามันก็จะมีให้เห็นครบหมด
เนี่ยนะครับ
ในภาพสังคมที่ท่านมองอยู่
นะฮะท่านเลยตัดสินใจ
อืม
ในการที่จะหาวิธีเพื่อที่จะ
ครับ
ผ่อนปรนทุกข์เหล่านั้นให้กับ ปวงประชาของพระองค์ท่านเอง
คือเห็นความทุกข์ของคนอื่นเห็นหลายสิ่งเลยคือถ้าใช้ภาษาศัพท์ของ
ใช่
ชาวบ้านเนี่ยจะแบบ คือเบื่อหน่าย
เบื่อหน่ายละ
เกิดความเบื่อหน่าย กับสิ่งต่างๆที่ตัวเองพบเห็น
นะครับ
นะครับ
ก็เลยตัดสินใจที่ออกผนวชนั่นเอง
ออกไป
นะฮะ
ลาไปบวช
ก็ละทิ้ง
ทุกสิ่งทุกอย่าง
ทางโลก
ทุกสิ่งทุกอย่างเลย
เพราะว่าก่อนที่ท่านจะไปนะท่านก็ แต่งงานแล้วนะ
แต่งงานแล้วด้วย
คืออภิเษกสมรสแล้ว
แล้วก็มีบุตรด้วย
มีบุตรแล้ว
นะฮะ
นะครับคือสัมผัสทุกสิ่งทุกอย่างแล้วอะแล้วก็มีความรู้สึกว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่ตัวเองสัมผัสเนี่ยมันไม่ใช่ของจริงแท้แน่นอนมันเป็น
อืม
มายามันเป็น
เป็นภาพลวงตาประมาณนี้
ภาพลวงตามันเป็นสิ่งสมมุติ
นะครับ
ท่านสัมผัสแล้วท่านก็เกิดความเบื่อหน่าย ทุกสิ่งทุกอย่างท่านก็ละทิ้งหมด
อืม
ซึ่งจริงๆแล้วถ้าถามว่าถ้าท่านอยู่เนี่ยท่านก็คือกษัตริย์องค์ต่อไปนั่นแหละ
นะครับ
แล้วท่านก็จะมีความสุขกับทุกสิ่งทุกอย่างที่ท่านต้องการท่านอยากได้อะไรท่านได้หมด
นะครับ
แต่ท่านก็คิดว่าสิ่งต่างๆเหล่านี้ไม่ใช่ สิ่งที่เที่ยงแท้แน่นอน
นะฮะ
ก็คือไม่ใช่แก่นสารของชีวิตนั่นแหละ
นะครับ
ท่านก็เลยหนีออกไป เนี่ย ไปบวช
นะครับ
ครับ
และในขณะเดียวกันครับอันนี้เข้ามาสู่
ครับ
เรื่องที่2 น้องแอลนะฮะอันแรกประสูติไปละ
ครับ
อย่างที่2ก็คือตรัสรู้
ตรัสรู้นั่นเองค่ะ
ตรัสรู้
ตรัสรู้ในวันเดียวกัน
วันเดียวกันค่ะ
อืม
กับวันที่พระองค์ท่านประสูติ
ประสูติ
ใช่ครับ
หลังจากนั้นถัดมาเพียงแค่
อืม
ตอนพระชนมายุ35พรรษาก็คือ 35ปีเนี่ยนะฮะ
ครับ ครับ
หลังจากที่ท่านได้ออกผนวดถึง6ปี
ครับ
ท่านก็ตรัสรู้ในวันคล้ายวันประสูติของตัวเองนั่นแหละ
อืม
นะครับเอาง่ายๆเนี่ยนะฮะใต้ร่มไม้ศรีมหาโพธิ์
ครับ
ฝั่งแม่น้ำเนรัญชลานะฮะที่อุรุเวลานั่นเองนะครับเสนานิคมในช่วงเช้ามืดของวันพุธที่15ค่ำเดือน6ปีระกา
อืม ครับ อืม ครับผม
นะฮะก็ตรัสรู้
ตรัสรู้ใต้ต้นโพธิ์ครับ
แล้วก็ เอารู้ไหมว่าตรัสรู้
อืม
อะไร
อ่า
งง
อริยสัจสี่
ยังได้อยู่นะฮะ
อืม ใช่
อริยสัจสี่มี
อืม
อืม
ทุกข์
ทุกข์สมุทัยนิโรธมรรคค่ะ
นิโรธมรรคอืม
นะฮะ
นะ
ครับ
ก็เป็นความจริงอันประเสริฐ4ประการ
ครับ
ใช่ค่ะ
นะฮะประการของพระพุทธเจ้าเนี่ยพระพุทธเจ้าเสด็จไปที่ใต้ต้นมหาโพธิ์
ครับ
ก็เจริญสมาธิภาวนาจิตในระหว่างที่ภาวนาจิตตามที่ได้เรียนมา
อืม อืม
ทั้งทรมานตัวเอง
อืม
ใช่ค่ะ
นะฮะ ทำสารพัดอย่าง
ก็ อดอาหาร
อดอาหารด้วยนะครับ
ค่ะ
ก็ไม่สามารถบรรลุได้ นะฮะ จน กระทั่งวันหนึ่งเนี่ยพระองค์ท่านก็
อืม
นั่งสมาธิแล้วก็คิดไตร่ตรองถึงเรื่องราวทั้งหมดคือยกเลิกและวิธีการทรมานตัวเองอะไรเนี่ยนะฮะ
ครับ อืม
จนกระทั่งเนี่ยบรรลุขึ้นมาเป็นอริยสัจสี่
อืม
นะฮะ มีทั้งหมด3ยามด้วยกัน
อืม
พี่ไก่
ครับ
ในขั้นตอนของการบรรลุในเรื่องของการตรัสรู้เนี่ยนะฮะหลายๆคนคงไม่ได้สนใจถึงเรื่องนี้
ครับ ครับผม
มากนัก อย่างแรกเลยที่พระองค์ทรงบรรลุครับก็คือปุพเพนิวาสานุติญาณ
อืม
อืม
แปลว่า ระลึกชาติได้ในอดีต
อืม
ทั้งของตนเองและผู้อื่นได้
ครับผม
นี่คือสิ่งที่พระพุทธเจ้าท่านทรงตรัสรู้ในวันนั้น ระลึกชาติ
ครับ
ของตนเองว่าชาติที่แล้วเนี่ย ท่านเป็นอะไร
เป็นอะไรมาบ้าง
เป็นอะไรมาบ้างนะ
ครับ
ถ้าเราได้ศึกษาเนี่ยก็จะมี ก่อนที่จะมา กำเนิดเป็นพระพุทธเจ้าเนี่ยนะฮะ
ครับ
ท่านก็ทรงเกิดมาแล้วหลายภพหลายชาติ
อืม
นะฮะตามที่ได้เล่าขานกันมามีอะไรบ้างครับพี่ไก่ที่คร่าว
โอ้มีมากมายเกิดเป็นสัตว์เป็นอะไรมาทุกอย่างอะ
ๆนะครับ
รวมถึงเนี่ย องค์ที่คำพรเนี่ยเทพที่คำพรเนี่ยก็คือพญาหงส์
เนี่ย ครับ
ที่เราเห็นเนี่ยท่านก็เคย เกิดมาแบบในชาติหนึ่งของท่านเคยเป็น
นะฮะ
นะฮะพญาหงส์เนี่ยแล้วก็หลายๆอย่าง
นะครับ ครับ
มากมายคือโอ้โหเป็นร้อยๆเป็นพันๆมั้งใช่ไหมฮะ
ครับผม 100ชาติที่
ที่ท่าน กว่าจะมาเป็นพระพุทธเจ้ามาเกิดในภพที่เป็นพระพุทธเจ้าท่านก็เกิดมาแล้วมากมายครับ
อืม นะฮะ นะครับ อันนี้ก็คือสิ่งที่ท่านได้ตรัสรู้
มีแต่ต้องไปหาพระไตรปิฎกอ่าน
โอ้โหยาวมาก <laughs> ยาวมากอันนี้เราเล่าแบบย่อๆนะฮะ
ครับ ครับ
ยามที่สอง ท่านสามารถรู้แจ้งถึงการเกิดดับของสรรพสัตว์ทั้งหลาย ที่ว่าด้วยเรื่องของการเกิดแก่เจ็บและตาย
อันนี้สำคัญที่สุด
นะครับ อืม
เพราะว่ามันเกี่ยวข้องกับมวลมนุษยชาติทั้งหมด
ทั้งหมดเลย
เพราะว่า
นะฮะ
สมัยก่อนเนี่ยทุกคนยังคิดไม่ได้ว่า เกิด
ครับ
ทำไมต้องเกิด
ใช่
ทำไมต้องมีการแก่
ครับ
ทำไมทุกคนต้องเจ็บและทำไมทุกคนต้องตายแต่พุทธเจ้าท่านเข้าใจลึกซึ้งแตกฉานกับสี่สิ่งอย่างนี้
ถูกต้อง คือทุกคนหนีไม่ได้
คนหลีกหนีไม่พ้น
ไม่พ้น
เกิดแก่เจ็บตาย
นะฮะ
มันมีเหตุปัจจัยมันมีอะไรหลายสิ่งอย่างแล้วก็ แต่ก่อนเนี่ยมันมีหลายลัทธิ
อืม
สมัยที่พุทธเจ้าแล้วมีโอ้โหมีลัทธิมากมาย
ครับ
ซึ่งแต่ละลัทธิก็สอนแต่ละอย่างไม่เหมือนกัน
ไม่เหมือนกันเลยนะฮะ
ซึ่ง ก็ตีความไปต่างๆนะแต่พุทธเจ้าท่านมองเห็นถึงหล
เนี่ยแค่นี้นะฮะ
ักของความเป็นจริงของมนุษย์ครับ
นะครับ นะฮะซึ่งการบรรลุอันนี้ก็คือเรียกว่าจุตูปปาตญาณนะครับส่วนยามสุดท้ายที่พระองค์ทรงบรรลุก็คือ อาสวัคขยาน หมายถึงการรู้จักกำจัดกิเลสด้วยอริยสัจสี่นั่นเอง
อันนี้สำคัญ
นะฮะคือทุกข์สมุทัยนิโรธมรรค
ครับ
นะฮะได้ตรัสรู้เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าในคืนวันเพ็ญเดือน6ในระหว่างที่พระทรงอายุได้35พรรษา15ค่ำเดือน6นั่นเองนะครับ นะฮะก็ใน อันนี้แค่2อย่างเท่านั้นอันนี้คือการตรัสรู้ของพระองค์ท่านและอย่างสุดท้ายก็คือวันปรินิพพาน
ครับผมครับ ปรินิพพาน
ใช่ค่ะ
วันเดียวกันเช่นเดียวกันคือ15ค่ำเดือน6นะฮะ
ซึ่งก็เป็นเรื่องแปลกนะซึ่งเป็นเรื่องที่แบบเป็นความมหัศจรรย์มากทำไมถึง ตรงกันพร้อมกันหมด
ใช่ครับ
ในสามวาระ สิ่งสำคัญก็คือพุทธเจ้าเนี่ยถือเป็นบุคคลพิเศษ
ครับ
เป็นบุคคลพิเศษของโลกเลยก็ว่าได้
ใช่ครับ
นะ ในเมื่อท่านเป็นบุคคลพิเศษท่านก็ย่อมมีอะไรที่พิเศษกว่าคนอื่น นะครับแต่มีอยู่สิ่งหนึ่งที่ท่านก็เหมือนพวกเราทุกคนก็คือเรื่องของการตาย นั่นเนี่ย ท่านต้องเจ็บเหมือนกัน
ท่านก็เจ็บป่วยเหมือนกัน
เพราะก่อนที่ท่านจะปรินิพพานท่านก็เจ็บท่านป่วย
นะฮะท่านป่วยอยู่
ท่านก็เป็นโรคเหมือนกัน
เป็นเหมือนกันหลีกหนีไม่พ้น
นี่ แหละมันสะท้อนอะไรบางอย่างให้เห็นไงว่าแม้แต่พุทธเจ้าท่านก็ยังหนีไม่พ้นเรื่องของการเจ็บ
ครับ
พุทธเจ้าสะท้อนอะไรบางอย่างให้เห็นว่าเกิดท่านก็เป็นเหมือนพวกเรา แก่ท่านก็เป็น
นะฮะ
เจ็บท่านก็เป็นเหมือนพวกเราตายท่านก็เป็นเหมือนพวกเรานี่แหละคือสิ่งที่
นะฮะ ใช่
แม้แต่พระพุทธองค์ก็ยังหนีไม่พ้น
นะครับ แต่ในครั้งนี้เนี่ยนะฮะก็คือพระองค์ท่านเนี่ยบอกว่า หลังจากท่านปรินิพพานแล้วเนี่ยนะฮะ
ครับ
ท่านจะไม่ไปเกิดในภพชาติอื่นแล้ว
อืม
ใช่
เป็นชาติสุดท้าย นะฮะก็คือ
ใช่
หลังจากที่ท่าน
ครับ
ได้ละสังขารปรินิพพานไปนั่นเอง
อืมอืม
นะครับนะฮะวิสาขบูชาในบ้านเราประเทศไทยเราที่เอาวันนี้เข้ามาเนี่ยน้องแอล
ครับ ครับผมครับ อืมอืม
ค่ะ
นะฮะ นานมากตั้งแต่สมัยสุโขทัยนะฮะ
ครับ อืม
ใช่ค่ะ
ก็น่าจะมาจากทางลังกาเมื่อปีพุทธศักราช
อืมอืม
พุทธศักราช 420 ยังไม่ถึง 2,000 เลยตอนนี้
ครับผม ครับครับ
ประเทศไทยเรานับถือมาแล้วก็ 2,000 ปี
2,000 กว่าปี
ใช่
นะฮะแล้วก็สืบต่อเนื่องมาเรื่อยๆนะฮะอ่ะในวันวิสาขบูชาหนูทำอะไรบ้าง
ครับ
ก็ตอนเช้าก็คงจะทำบุญตักบาตรนะคะใช่
อืม
นะอันนี้คร่าวๆนะฮะ
ครับผมครับ
คร่าวๆค่ะ
แต่ที่สำคัญเลยครับท่านผู้ชมครับ
ครับ
วันวิสาขบูชาเป็นอีกหนึ่งวันสำคัญ
อืม
ที่อยู่รอบๆเราเนี่ยที่ Watpailom เนี่ยนะฮะ มีเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเกี่ยวเนื่องกับวันวิสาขบูชาเหมือนกัน ย้อนกลับไปสักประมาณ10กว่าปีที่แล้ว
ครับผม
นะฮะ 2548 พระเกจิอาจารย์ชื่อดังแห่งจังหวัดนครปฐมนะฮะเทพเจ้า
ครับ
แห่งลุ่มน้ำท่าจีน
ครับ
นะฮะนั่นก็คือหลวงพ่อพูลอัตรโข ท่านได้ละสังขารลงในวันเดียวกันกับที่พระพุทธเจ้านั้นทรงตรัสรู้ทรงประสูติตรัสรู้แล้วก็ปรินิพพานนะฮะ
ครับผมครับ
นั่นเองนะครับแล้วก็ในวันนั้นเนี่ยนะฮะเป็นวันที่
อืม
ได้มีการจัดให้มีพิธีกรรมอย่างหนึ่ง
อืม
ก็คือพิธีไหว้ครู
ครับผม
ครอบครูบุรพาจารย์
อืม
นะฮะในวันนั้นเนี่ยนะฮะก็ทำให้ทาง Watpailom เนี่ยได้
ครับ
นำมาวันวิสาขบูชาตั้งต้น
อืม
ว่าเราจะมาน้อมรำลึกนะฮะถึงความกตัญญูกตเวทีด้วยการจัดพิธีไหว้ครูครอบครูบุรพาจารย์
ครับ ไหว้ครู
นั่นเองนะฮะ
ก็พิธีไหว้ครูเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยจัดกันมาตั้งแต่สมัยที่หลวงพ่อพูลยังไม่ได้ละสังขารยังมีชีวิตอยู่
นี่ นะครับ
ก็จัดให้มีพิธีไหว้ครูในวันวิสาขบูชามาตลอด ซึ่งหลวงพ่อพูลท่านก็รำลึกถึงครูบาอาจารย์ โดยเฉพาะครูที่สำคัญที่สุดของท่านก็คือองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า
นี่แหละครับ
ก็คือพระพุทธเจ้าเองรองลงมาก็ครูบาอาจารย์ที่สอนสั่งท่านมาไม่ว่าจะเป็นหลวงพ่อเงินวัดดอนยายหอมหลวงพ่อสุขหลวงพ่อหลงหลวงพ่ออะไรต่างๆนานาเนี่ย
ครับ
ที่ท่านไปร่ำเรียนวิชามาทั้งหมดเนี่ยนะครับนั่นคือครูบาอาจารย์ของท่าน นะครับท่านก็ยึดหลัก ไหว้ครูทุกวันวิสาขบูชา
นี่แหละครับ
จบจนท่านละสังขาร วันวิสาขบูชาเช่นเดียวกันพระเดชพระคุณหลวงพี่น้ำฝนในฐานะที่เป็นทายาทศิษย์เอกแล้วก็ปัจจุบันก็เป็นเจ้าวาด Watpailom ก็สืบสาน
ครับ
ตำนานไหว้ครูบูรพาจารย์ทุกวันวิสาขบูชา
นี่แหละครับทุกปี
แล้วก็พิเศษไปกว่านั้นอีกนั่นคือต้องมีการครอบเศียร
ครับผม นี่แหละครับ
ปีนี้ครอบเศียรอะไรน้องเอก
เป็นพระวิษณุกรรมครับ
อืม
นะฮะเป็นผู้สร้าง
นี่ เขาก็ต้องวิศวกรรมเหมือนกันไม่ใช่เหรออาชีวะ
อาชีวะใช่ไหมฮะ
อาชีวะก็พระวิษณุ
อ๋อนะฮะก็
ใช่ค่ะ
พระวิษณุหมดใช
คือบูชาพระวิษณุกรรมเหมือนกัน
่
ถามว่าทำไมต้องเป็นพระวิษณุกรรม
อืม
ก็เอาง่ายๆเข้าใจง่าย
ครับ
ท่านเป็นพระผู้สร้างครับ
อืม
สร้างสิ่งต่างๆเนี่ยที่เราเห็นอาคารบ้านเรือนต่างๆนะเป็นผู้สร้างโลกการสร้างโลกนั้นก็คือท่านจะช่วยเราในเรื่องของการสร้างรากฐานที่ดี
สร้างโลกเป็นพระผู้สร้างโลก เป็นสถาปนิกใหญ่ ครับผม
เราจะมีรากฐานที่ดีเนี่ย
อืม
เราก็ต้องสร้างดีสร้างฐานให้มั่นคง
อืม
นะฮะตอนนี้เราเป๋หมดแล้ว
อืมอืมอืม
นะฮะทำอะไรก็ไม่ประสบความสำเร็จเพราะฐานเราไม่ดี
งั้นต้องมาครอบเศียร
ก็มาครอบเศียรพระวิษณุกรรมนั่นเองนะฮะ
วิษณุกรรม วันที่1เวลากี่โมงครับ
ก็ 9:09 น.เป็นต้นไปครับ
มาที่ Watpailom เลย
ใช่แล้ว
ได้ข่าวว่าดาราเยอะ
เยอะด้วยนะฮะมาเยอะมากนะฮะ
ศิลปินเพียบ
ใช่แล้วครับอ่ะก่อนจะจากกันไปครับน้องแอลเรามีอีกหนึ่งอย่างที่
ครับ อืม
ค่ะ
จะมีในวันวิสาขบูชาเหมือนกันนะฮะนั่นก็คือ
อืม มีการนะคะ
มอบวัตถุมงคลที่ระลึกนะฮะ
เปิดใช่ค่ะเหรียญเจ้าสัวนะคะมหาเศรษฐีมั่งคั่งค่ะ
จ้ะ
อืม
ก็มีหลวงพ่อพูลแล้วก็หลวงพ่อเงินนะคะ
นะฮะ ด้านหน้าจะเป็นหลวงพ่อเงินเป็นพระอาจารย์ของหลวงพ่อพูลนั่นเองแล้ว
ก็
ครับ
ค่ะ
ก็ด้านหลังจะเป็นหลวงพ่อพูลนะครับ
เหรียญเจ้าสัวมหาเศรษฐีมั่งคั่ง
ครับผม
เขาปลุกเสก2วาระ ปลุกเสกวันที่9 พฤษภาที่ผ่านมาใช่ไหมฮะ
ใช่ ครับผม
ปลุกเสกที่นู่นเลย
วัดดอนยาย
วัดดอนยายหอม
<coughs>
หอม
หอม
นะฮะ
และอีกวันหนึ่ง
อีกวันหนึ่งใกล้จะถึงแล้วอยากให้ไปนะฮะนั่นก็คือวันที่29พฤษภาคม
อยากให้มา
อยากให้มาสิเพราะว่าเรานั่งอยู่ตรงนี้เนาะ
<laughs> ใช่
<laughs> เนี่ยด้านหลังเราเลยครับนะฮะ
ใช่ 29พฤษภา
ด้านหน้าสังขารหลวงพ่อพูล
ครับผมปลุกเสก2 วาระ
นะก็มาได้ 2วาระด้วยกัน
นะครับแล้วก็ที่สำคัญคือวันวิสาขบูชาเนี่ยมาไหว้ครูมาครอบเศียรมาบูชาเหรียญเจ้าสัวแล้วอย่าลืมเวียนเทียน
แล้ว เวียนเทียนด้วยใช่นะครับได้ตลอดคือที่
ตั้งแต่เช้าได้เลย
Watpailom นี่เราไม่ได้กำหนดกฎเกณฑ์ว่าจะต้อง
อืม
พร้อมกันนะฮะจะสามารถเวียนเทียนได้ตลอดเพราะว่าหลายๆคนยังต้องเดินทางไปในหลายๆที่นะครับนะฮะ
ครับ ได้ตลอด อ้าวพูดแบบภาษาแบบนี้หน่อยสิงานวัดอ่ะ
ภาษางานวัดเหรอฮะ
1 มิถุนา
1 มิถุนายนนี้
เออ
ขอเชิญศิษยานุศิษย์ทำบุญ
เออ เออ
<laughs> ไม่เอาดีกว่าพี่แค่นี้พอละ
เออครับผม
นะฮะ เอาละครับวันนี้คงได้รับข้อมูลนะฮะในเรื่องของวันวิสาขบูชากันไปแบบถ่องแท้
ครับ ครับผม
นะฮะว่าจริงๆแล้ววิสาขบูชานั้น
ต้อนรับน้องใหม่ด้วย
ต้อนรับน้องใหม่อาจจะพูดน้อยนิดนึงเพราะว่ายัง
ครับ
นะต้องปรับนะฮะเอาล่ะนะครับเดี๋ยวเทปต่อไปนี่รับรองน้องมีข้อมูลมานำเสนอเราแน่นอนนะครับสำหรับวันนี้ผมทั้ง3คนครับ
เทปแรก ครับผมครับ สนุกแน่ ครับผม ครับ
พี่ เอกรัชพลเราจะเรียกตัวเองว่าพี่นะฮะเอกรัชพลพี่โบกอไก่นะครับแล้วก็น้องแอลต้องลาไปก่อนนะครับ
<laughs> ครับ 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 ครับผม
สวัสดีครับ
ครับผม